สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อในเวลาค่ำๆ เนาะพี่น้องเนาะ ของวันอาทิตย์ สาวกึ่มกะหากะมาแต่กินหมูกระทะกับสาวๆ มื้อนี้พอดีว่าไปกินหมูกระทะ มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงหมูกระทะเฮาเนาะ ทีมงานเฮาแหละ แต่ว่าไปกินบ่พร้อมกันกะสิผู้ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ ก็เลยบ่ได้ถ่ากัน ก็เลยมาก่อนพี่น้อง ค่ำๆ ฮ้อนๆ อ้าวๆ หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวกึ่มกะสิมีแนวสิมาเว้าสู่ฟัง เรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าใช้จ่ายของบ้านน้องอ้อม เพราะว่า FC บางคนก็บ่เข้าใจว่าสาวกึ่มเอาเงิน ฮับเงินมาแล้ว ว่าได้เงิน ได้เงิน คือบ่เห็นเครื่องเห็นของ คือบ่เห็นผลงานหยังซี้นะของสาวกึ่มหั้นนะ และสาวกึ่มก็เลยสิมาชี้แจงสู่ฟังเนาะ เรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่ะ ถ้า FC บางคนที่ติดตาม บ่เคยติดตามสาวกึ่ม ก็รบกวนไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ เนาะ ตั้งแต่เริ่มไปถ่ายน้องอ้อม จนฮอดปัจจุบันนี้ว่าสาวกึ่มเฮ็ดหยังแหน่ ซื้อหยังแหน่ ก็สิมีทุกอย่างที่สาวกึ่มถ่ายลงไปเนาะ เพราะว่าสาวกึ่มเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้ใหญ่ใจดีซ่อยเหลือมา ซ่อยน้องอ้อมทั้งหมด บ่ได้เอามาใส่เหลือ บ่ได้เอามาใช้จ่ายเจ้าของเอง แต่เอาไปซ่อยเหลือเบิดทุกบาททุกสตางค์ บ่ได้เอาเข้ากระเป๋าเจ้าของเนาะ พี่น้องให้เข้าใจนำกัน FC ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ แล้วก็บ่ได้ฮู้จักตัวตนสาวกึ่ม แต่ก็เว้าแบบบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะ วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ลบๆ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าคนเฮาบ่ได้ติดตามกันก็บ่ฮู้บ่เข้าใจกัน สาวกึ่มก็บ่ว่าหยังเนาะ สาวกึ่มคิดว่า คิดดี เฮ็ดดี ทำดี เว้าดี แล้วเฮาก็เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเนาะ และมื้อนี้สาวกึ่มกะเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง คืออ้ายสมใจทางอเมริกา ก็ขอขอบใจเพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะเฮาเนาะ เงินก็บ่น้อยพี่น้อง จำนวน 170 ดอลลาร์ ก็คือสำหรับเฮาก็หลายเนาะ ก็ขอบใจเพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงเฮา จนอิ่มหนำสำราญเบิดทีมงานเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้อง ปรับกล้องก่อนละ สาวกึ่มก็หากะมาแต่กินเนาะ และมื้อนี้สาวกึ่มจะมาให้เบิ่งราคาที่สาวกึ่มซื้อมาเนาะ ตั้งแต่รอบก่อนจนฮอดปัจจุบันเนาะ รอบก่อนนี่ซื้อหลังคาเนี่ย เจ้าของเงินเพิ่นสิฮู้เนาะ คือลุงชัยเนาะ 10,000 กว่าบาท เพิ่นก็สิจ่ายค่าหลังคามาเลยเท่านี้เท่านี้ ให้ค่าสาวกึ่มใส่น้ำมันเท่านี้เนาะ จังซี้นะ และหลังคาที่เฮาเอาไปใส่หลังคาบ้านของอ้อม ปัจจุบันนี้ที่เห็นน่ะก็คือจ่ายไปแล้วส่วนนั้น และมื้อนี้สาวกึ่มก็ไปสั่งอีกเนาะ ที่เห็นในคลิปแหละ สั่งใหม่ก็สิมีหลังคาตัวเก่าบ่พอสองแผ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็ตัวใหม่นี่เป็น 20 แผ่น 3.5 เซน คือสิบ่ผิด เพราะว่าคุยกับช่างให้มันตรงเป๊ะๆ แล้วมื้อนี้กะ ตามจำนวนที่เฮาเบิ่งเนาะ แล้วก็มีไม้ผา ไม้เฌอร่าห้าแผ่น แล้วก็มีสังกะสีเนาะ 3.5 20 แผ่น ราคาเม็ดหนึ่งคือว่า 130 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสียเบิ่งเป็นเงิน 9,100 เนาะ แล้วก็มีแผ่นไม้ผา ไม้เฌอร่าแน่ที่ไปเฮ็ดป้านลมเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทิบหน้าหลังที่อาจจะเอาไปเสริมเนาะ อีกรอบหนึ่ง เพราะมันหลังคามัน ถ้าเอาไปอีกรอบนี้ก็คือจะเสร็จสิ้นเลย หลังคาบ้านน้องอ้อมก็คือเสร็จสมบูรณ์นะเพียงเนาะ นี่ตัวนี้เป็นจำนวนเงินใหม่ที่สาวกึมไปสั่งมื้อนี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย 13,230 บาท ทางลุงชัยเองเนาะ เพิ่นก็สิส่งเงินมาตามจำนวนนี้แหละ คือสาวกึมบ่ได้ว่าเวลาสาวกึมไปเว้าแจ้ง FC เท่านั้นเท่านี้ บ่แม่นสาวกึมสิได้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายเด้พี่น้อง มันบ่ได้ได้ ก็คือเฮากะเฮ็ดไปด้วยความอยากช่วยเหลือ มีจิตใจอาสาช่วยเหลือแบ่งปัน บ่แม่นว่าเฮาสิ FC บางคนบ่เข้าใจนะ เห็นแต่เฮาว่าเฮาได้ ได้ ได้ แต่บ่ได้เบิ่งคลิปเฮา แล้วก็มาเว้าแนวนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก ก็ให้เพิ่นไปเบิ่งคืนย้อนคืนนี่เนาะ สิได้เข้าใจเฮาเนาะ แล้วก็มีภาคส่วนนี้ อันนี้เงินของเฮ็ดห้องน้ำเนาะ ที่ลุงไซซอยเหลือมานี่ 5,000 บาทนี่ เฮาไปซื้อแล้วอุปกรณ์นี่ เงิน 5,000 บาทพี่น้อง ซื้ออุปกรณ์เฮ็ดห้องน้ำแล้ว 3,427 บาท พี่น้องเห็นบ่นี่ อันนี้มีแค่อุปกรณ์ห้องน้ำตัวนี้ 3,427 บาท เงินลุงไซให้มานี่ 5,000 ถ้วนเนาะ 5,000 ถ้วน และบัดนี้เฮาซื้อแล้ว 3,000 กว่าบาท แล้วยังสังกะสีเนาะ แล้วก็ยังไม้อีก ไม้ 48 ห้าเส้น รู้สึกว่าเพิ่นยังบ่ได้ไล่เงินอยู่นี่ เพราะว่าไม้ 48 ต้องสั่งซื้อ เพราะว่าราคามันบ่ปกติ ราคาขึ้น ราคาลง ราคาไม้มันจะแพงเนาะ บางมื้อก็แล่นขึ้น บางมื้อก็แล่นลง และสังกะสีของห้องน้ำยังบ่ได้คิดไล่ เพราะว่าหยังวะติ ช่างบอกว่าให้มุงหลังคาก่อน ขึ้นโครงหลังคาจั่งสั่งสังกะสีมาจั่งซี้นะ และเงินในจำนวนอาจจะพอดีเป๊ะๆ หรืออาจจะบ่พอเนาะ ถ้าบ่พอ 500 หรือ 1,000 สาวกึมก็บ่ฮู้ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง สาวกึมก็สิจกเงินเจ้าของใส่เด้อพี่น้อง จกเงินเจ้าของใส่เด้อ บ่ได้มีส่วนอื่นมาเกี่ยวข้อง หรือได้เงินเหลือจากซอยเหลือ บ่ได้ได้ บ่เคยได้เงินจักบาท บ่อยากเอาเงินของทานคนอื่นมาให้ตัวเอง เพราะว่ามันบ่ดี เอาไปแล้วมันก็บ่ได้เจริญเนาะ การที่ช่วยเหลือคนก็คือได้แบ่งปัน มีความสุข เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนที่ขาดเขิน และก็ฮักแพงแบ่งปันกับเด็กๆ มีเมตตาจึงเฮ็ดได้ ถ้าหัวใจบ่มีความเมตตา บ่มีความฮัก เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ สาวกึมเฮ็ดได้ย้อนว่าสาวกึมมีความฮักกับเด็กๆทุกคน มีความฮักอีหลีจากหัวใจสาวกึมที่สาวกึมมาเว้านี่ เพราะ FC บางคนมาคอมเมนต์สาวกึมแบบฟังบ่ได้พี่น้อง ลบขนาด ลบ ลบแฮงอีหลี บางเทื่อฟังอะจนท้อแบบ เขาบ่ได้เห็นความดีที่เขาเฮ็ด อย่างน้อยที่เฮาเฮ็ดนะ ก็อย่ามาคอมเมนต์ลบ หลังจากนั้นเฮาก็อยู่ในส่วนของเฮา เฮ็ดในส่วนของเฮาให้ดีที่สุด แต่มี FC บางคนมาเว้าใส่เฮานะ ป้า เอาง่ายคือคนบ่มีระดับการศึกษาเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ FC น่าฮักทุกคน บางคนที่ให้กำลังใจเฮาก็ขอขอบใจทุกคน FC ทุกคนที่น่าฮักทุกคนที่ให้กำลังใจสาวกึ่ม แล้วก็ให้คอมเมนต์ให้กำลังใจ คอมเมนต์ให้อวยพรสาวกึ่ม สาวกึ่มก็ถือว่าเป็นพระคุณอันใหญ่หลวง หาซื้อด้วยเงินบ่ได้ กำลังใจนี่คือหาซื้อด้วยเงินบ่ได้พี่น้อง ก็คือมีแต่กำลังใจให้กัน พลังบวกเนาะ มีกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เฮาก็มีกำลังที่จะเฮ็ดต่อ แต่สาวกึ่มบ่เคยที่จะท้อถอยกับคอมเมนต์ลบๆเหล่านั้น แต่เพียงแต่สาวกึ่มออกมาเว้าให้ฟังซื่อๆว่า ให้เขาฟังเนาะ คอมเมนต์หยังให้คอมเมนต์แบบคนมีระดับการศึกษาเนาะ อย่าคอมเมนต์แบบ จักสิบอกว่าแนวใด คันเว้าไปมันสิแฮง สาวกึ่มเป็นคนเว้าแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแฮงแต่แฝงด้วยความจริงใจเนาะพี่น้อง จริงใจทุกอย่างที่เฮ็ดไป บ่มีเว้า การที่เฮาเฮ็ดนี่ก็คือให้พี่น้องเบิ่งตัวจริงว่าสาวกึ่มเฮ็ดด้วยความจริงใจหรือบ่ หรือว่า คือบางคนว่าเฮาได้เงินบ่ จั่งใด ภาคส่วนที่คนอื่นซอยมา แล้วเฮาเอาไปใส่เบิด ก็เลยมาเว้าสู่ฟังในมื้อนี้ คลิปนี้เนาะ ให้หายข้องใจ หายดราม่าเนาะพี่น้อง หายแบบมาเว้าเหยียดเสียดสีเฮาสินะ ก็บ่แคร์ดอกพี่น้อง อันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังแบ่งปันให้ FC บางคนเพิ่นดีกับเฮา เฮาก็ดีกับเพิ่นเนาะ เฮาก็ดีใจหลายที่เพิ่นฮักเฮา คนเฮาก็เป็นธรรมดาพี่น้อง มีทั้งคนฮัก มีทั้งคนซัง เฮาสิให้คนทุกคนที่แนมเบิ่งเฮาหลายๆพันคน หมื่นคน ฮักเฮาเบิดทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ คนเฮาก็มีทั้งคนฮักและคนซังเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังเฮ็ดด้วยความมีสติหั้นแหละ และคนเฮาสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง บ่มีหยังแน่นอนในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเฮ็ดทุกมื้อให้ดีที่สุดเนาะพี่น้อง สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่บ่แน่นอนพี่น้องเอ้ย โอเค อันนี้เป็นบิลของเครื่องก่อสร้างเนาะ 5,000 นี่อาจสิบ่เหลือ สิได้คันเฒ่าเนื้อตัวเองก็สิจกซอยน้องอ้อมเนาะพี่น้อง อันนี้บิลที่สาวกึ่มแจ้งคืองบที่ซอยเหลือน้องอ้อมทั้งหมดเนาะ สาวกึ่มสิเก็บบิลไว้เบิดทุกอย่าง เพื่อแปลว่าบ่ให้เป็นประเด็นตามหลัง และผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยเหลือมาก็เข้าใจเฮาเนาะ โอเค และบัดนี้เงินที่ว่าถามว่าเงินที่เขาซอยมาไปไส 300 เหรียญ 300 ดอลลาร์ เงินที่ 300 ดอลลาร์นี่ยังบ่ได้ไปไสพี่น้อง ก็คือนี่สาวกึ่มไปเอามาเมื่อวานนี้ สาวกึ่มหาก็ไปเอา เพราะว่าสาวกึ่มบ่มีเวลาไปเอาเงินเนาะ เป็นหยังก็ Western Union บ่ หยังสักอย่าง บ่เข้าใจ เขาเป็นโอน 10 ตัวเลขเนาะ สาวกึ่มก็บ่แน่ใจ ก็คือ 300 ดอลลาร์ 100 ต่อ 33 บาท ไม่ใช่ ดอลหนึ่งหรือ 100 100 ก็ 3,300 บาทเนาะพี่น้องนี่ ตามเรทเงินที่มันขึ้นแล้วก็มันลงเนาะ นี่ ประมาณนี้พี่น้อง สาวกึ่มมีรายละเอียดหลักฐานแล้วครบเบิด เพื่อเป็นการเวลาอิหยัง คนเฮามันก็มีทุกคนฮักคนซังเนาะ คนสิมาเว้าใส่เฮาย้อนหลังก็บ่ สาวกึ่มก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละ เพื่อผู้ใหญ่ใจดีเห็นทุกภาคส่วน เพิ่นก็ผู้ฮักเฮาก็มี สนับสนุนเฮาก็มีเนาะ คือมื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งงานเนาะ เตรียมสิสร้างเฮือนให้สาวภูธร ในงบจำนวนเงิน 6,000 ดอลลาร์ สาวกึ่มก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอเมริกาที่ไว้วางใจเฮาเนาะ มอบหมายให้เฮาได้บริหารเงินเพิ่นให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นตามที่เพิ่นต้องการ เดี๋ยวสิมาติดตามเบิ่งว่าเฮือนในสไตล์ของต่างประเทศเพิ่นบอกสิเฮ็ดนะ เพิ่นดีไซน์ออกแบบเอง สิเป็นแนวใด เฮาเป็นคนคุม คนเบิ่งเงินซอย แลกเงินหยังเงิน เพราะว่าเงินเพิ่นส่งมาเป็นเงินดอลเนาะ กะสิเป็นผู้ดูแลให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง แลกเปลี่ยนเงินนู่นนี่นั่น แล่น เวลาเงินบ่พอหรือว่าเงินอิหยังอยู่ธนาคารก็ต้องพาเพิ่นไปถอน ไปแลกไปเปลี่ยน ถ้าพี่น้องได้เห็นในช่องสาวกึ่ม สาวกึ่มก็สิโพสต์ลงอยู่ใบหน้าของเพิ่นที่ว่าเป็นผู้ใหญ่มาจากอเมริกาแหละ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็มาแจ้งให้ฟังให้เบิ่ง บิลจ่ายเงินแต่ละอันของน้องอ้อมพี่น้องเนาะ แล้วก็ลมกับผู้ใหญ่ทุกมื้อหั้นแหละ ที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญนะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยัง สาวกึ่มก็ออกมาแจ้งรายละเอียดค่าใช้จ่ายของน้องอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบใจพี่น้องทุกคน FC ทุกคนที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวกึ่มตลอดมา บางครั้งสาวกึ่มอาจจะเว้าบ่น่าฮัก เว้าแฮงไปก็ขอพี่น้องอภัยสาวกึ่มเนาะ แล้วก็สาวกึ่มก็พร้อมที่จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ สร้างความดีไปเลยพี่น้อง สร้างความดีคนจดจำเด้อพี่น้อง เฮ็ดดีหาเฮ็ดยาก ถ้าเฮ็ดความชั่วเฮ็ดเมื่อใดก็ได้ เฮ็ดนาทีใดก็ได้ แต่ความดีเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็เป็นบุญบารมีให้เฮา เฮ็ดให้เฮาเจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ คือพระเจ้าเพิ่นบอกหั้นแหละว่าเฮายิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งขี้ถี่ยิ่งยากให้พี่น้องเอ้ย จั่งซั่นแหละ สาวกึ่มมีความเชื่อแบบนั้น และสาวกึ่มซ่อยเหลือคนอื่นมา แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีก็ฮักสาวกึ่ม แบ่งปันซ่อยเหลือสาวกึ่มมาเรื่อยๆคือกัน บางเทื่อสาวกึ่มก็ เพิ่นก็ให้ล่าสุดก็เป็นโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็ขอขอบใจเพิ่นเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งที่ฮักสาวกึ่มหลายตอนนี้ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลั่งไหลเข้ามาคือสายน้ำ ให้เฮาเป็นความหวังให้คนอื่น เป็นคือจั่งแสงสว่างคนอื่น ให้คนอื่นได้ คนทุกข์ยากลำบาก คนที่ขาดเขินอีหลี ได้เห็นเฮาแล้ว อย่างน้อยเฮาได้แบ่งปันความช่วยเหลือ คำเว้าคำจา แบ่งปันความหวัง ฮอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เฮาก็ได้บุญแล้วพี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็มีแล้วอะ เงินคำเพิ่นไปเพิ่นเล็กๆน้อยๆซื้อกินเนาะ หรือว่าซื้อนมซื้อขนมข้าวต้มไปฝากเพื่อนผู้ยากไร้ เฮาก็ดีใจแล้วเนาะ เฮามีความสุขพี่น้องเอ้ย สาวกึ่มก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่ค่อยมีสาระเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ คลิปนี้ก็สิว่านี่ สาวกึ่มก็สิได้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวกึ่ม ใจสว่างแน่ คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไปก่อน จะได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี